สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบรรพายอาได วันนี้ผมจะมาเล่นโบวิด้าไทรแองเกิลสายคอรัลปะทะกับเกียร์คนิคอลสายมิสเตอรี่แฟร์นะครับ เริ่ม ไลท์จั่ว ลงสนาม มีคอรัลในโซจั่วหนึ่ง เอามือหนึ่งใบยัดโซ จบเทิร์น ก็เทิร์นดอ โอ้โคโนเจ็ตไม่ใช่ดิลอสเลเจนเยอะเหลือเกิน ไลท์จั่วควิกชิล จานคอ สิบสามตีแวน ได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ ดาเมจเช็ค ส่งไปบาย จั่วการ์ดหนึ่งใบ บายมือหนึ่งใบ เจ็ดเกตละจั่วหนึ่ง ก็เทิร์นคอรัลจั่วหนึ่ง ไซนี่สตาร์คอรัลโซชาสองด้วยสกิล คอขอการ์ดสองใบตลอดเทิร์น คอ แล้วก็คอ แปดพันโจมตี ขอการ์ดสองใบ การ์ด ควิกชิล หนึ่งหมื่นตี และเช็ค คิติคอลทิกเกอร์ คีแวนพลังข้าง ใบที่หนึ่ง ดอทิกเกอร์ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ส่งพลังให้แวน เซคันด์เช็ค ฮีลทิกเกอร์ ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ส่งพลังให้แวน ขอห้าพัน แต่ขอการ์ดสองใบ การ์ดการ์ด Stand and draw ไลท์เป็นรัดเบรก บายมือหนึ่งใบ สิบเอ็ดเกตละ จั่วการ์ดหนึ่งใบ คอ คัตเตอร์บาส โซบาส เตะนี่ไปใต้กอง เตะเกตหนึ่งเข้ากอง คอเกตสองจากกองการ์ด เกตสอง เกตสอง เอ้ย หายไปไหนหมด อ่ะ เอามาเน้นป้องกันก่อน คอ สิบแปดตีแวน การ์ด ปล่อยดีกว่า ปล่อย บายแวนบวกหมื่นสองหมื่นตีแวนและเช็คไม่มี trigger damage check คิพลัง van หนึ่งหมื่นตีข้าง นี้เสร็จให้ stand and draw อืม ได้เพอร์ล่าเว้ย ออโรราสตาร์คอร์ดอไร Imaginary Gift Force วัน skill ของ A Cost พลังขึ้นห้าพัน โซบาส โซบาสสามใบ บวกห้าพันจวดสอง ขอกาดสองใบ skill van counter blast หนึ่งยกนี่ขึ้นมือ soul blast สองใบ เก็บนี่ขึ้นมือจากนั้นเก็บ drop หนึ่งใบขึ้นมือ เก็บไอ้นี่ เฟนสตาร์คอรัล พลังก็ขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพัน คอเฟนสตาร์คอรัลโซชาร์จสองพลังเพิ่มขึ้นห้าพัน ไม่เอาคอนี่เดี๋ยว ควารูเบเน่ เอออันนี้ soul charge ไปแล้วเนาะ แมว คอหาอะไรดีวะ อืมอันนี้ อืมอันนี้แหละ โอกาสสองมาแต่ละเธอนี้ตีคิดโซบาสได้ ถ้างั้นเปิดแม่งก่อนเลยยี่สิบสามบวกสองพันจำนวน damage โซที่คว่ำ เป็นยี่สิบเก้าขอ shield สองหมื่น intercept บายมือหนึ่งใบเป็นพิทักษ์ ยี่สิบแปดสองเอ่อ skill ของตัวนี้มีการ soul blast สี่ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ critical พื้นฐานหน้าบัตรเป็นสอง ยี่สิบแปดตี van ปล่อย ฮิวพลังให้เอคอสฟื้นฟูหนึ่ง damage Second check ไม่มี trigger damage check สองครั้ง มิสเตอรี่แฟร์อืม ไปแต่ละตัว สามสามตี van ปล่อย คี มิสเตอรี่แฟร์ไปแล้วสองเยี่ยมไปเลย สยองเหลือเกิน คอมังกรอวกาศ Lost Legend Imaginary Gift Force ทู มีกี่ใบล่ะ สี่ เจ็ด สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบห้า เกต มีสิบห้าเกต จะปิดเลยดีไหมเอ่ย ไม่เอาไม่รีบ แม่เรียไม่มีอะไรให้เล่นเลย ทิ้งไอ้เฮียนี่ไปเลย จากนั้นเรียกเจ้านี่มา เอ่อ อีเดียนไลท์ดากอน เคาน์เตอร์บาร์สอง จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โห เต็มมือ เปิด top กองหนึ่งใบ จากนั้น call skill คู่แข่ง call drop ไม่ดิ ฝั่งตัวเอง call drop สองใบ แวนการ์ดสามใบใช่ไหม แวนการ์ดสามใบบวกห้าพัน ขอเลือกไอ้นี่ นี่ นี่ จากนั้น soul blast หนึ่ง บาย เปิด top สาม โอ้ แต่ละตัว บาย คออีกใบ ไม่เอาเก็บไว้บนมือ เออ คู่แข่งเลือกเรียนหนึ่งใบติดไปใต้กองเนาะ ลืมไปเลย อ่ะ แต่ไอ้เฮียนี่ แถวนี้ไม่บวก สิบแปดโจมตี บาย เป็น เก็บหนึ่งขึ้นมาในมือการไม่ได้ การ จบปันตสู้จะโซ จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โห ดูที่มึงจั่วได้แต่ละใบ กูจะได้ข้ามเทิร์นไหมเนี่ย ยี่สิบสามตีแวน ปล่อย ดอทิกเกอร์ พลังให้ข้างนี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวฮิลทิกเกอร์ ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ส่งพลังให้ข้างนี้ หนึ่งดาเมจ ฟอร์ทู โจมตี ยี่สิบสาม สี่สาม ขอชิวสามห้า ไม่พอ ใบดอกหนึ่งใบ ปล่อยสองดาเมจ โอ้ ไปเรียบร้อย ยัสโซ จั่วหนึ่ง รีไทาย ไรคอสดิเจนกลับมาแล้วจบเทิร์น สแตนแอนด์ดรอ เพอร์โซนาไล ฟอส โซบะสามใบ จากเทคเอคอส พลังให้เป็นห้าพัน รอการ์ดสองใบ จะตั้งรับดีไหมเอ่ย เดี๋ยว ก็โซชาร์จสอง คอเปรี้ยวหลง คอตบาร์ ขอการสองใบตลอดเทิร์น จากนั้นเทคแวนก็จะบาร์หนึ่ง โซบาร์สอง เตะเปรี้ยวหลงขึ้นมือ เตะตอบหนึ่งใบขึ้นมือ เวสตาฮอลล์พลังขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพันจะเอาตัวแวนการ์ด ออเวสตาฮอลล์โซชาร์จสอง พลังขึ้นห้าพัน คอทีโค เทคของไทนี่สตาร์ฮอลล์โซบาสอง ตัวมันเลยขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพัน สามสามแถวนี้สามสาม ยี่สิบสาม สามหก เทคของทีโค นำตัวเองเข้าโซ ชายนี่สตาร์พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวตัวบูทดีไหม ตัว จี เอส ซี ไม่เอา เก็บไว้ ทำไมมือกูมันดูบางบาง คริติคอลพื้นฐานแถวหน้าปัดเป็นสอง สามหกโจมตีแวนการ์ด ป้องกัน จากนั้นเสร็จ จากนั้น หากาเพิ่มสองใบ ขอการสองใบต่อเธอนี่หว่าลืมไป ยี่สิบสาม สามแปดตีแวน เพอร์เฟกต์การ์ด ปาโคโนเจ็ตด้วย โคโนสคอมมานด์ ได้เช็ค ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ไม่มีทิกเกอร์ โจมตีแวนการ์ด สี่หมื่นสามพัน ปล่อย ใบที่หนึ่ง ฮิวปฏิหารย์ ไม่มี <laughs> ไม่ได้ใช้ข้ามเทิร์น อ่า ก็จบไปแล้วนะครับ ใครหลงข้อมูลก็กดซับกดไลค์ผมหน่อยนะครับ กับ Mystery Flare ผู้ไม่สามารถข้ามเทิร์นได้ อ่า จบแล้วนะครับ ลาก่อน